สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะ เดินทางไป ชมสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ครับอยู่ใกล้มากครับนี่ได้ยินเสียงอยู่เลยแต่ว่าเสียงอาจจะไม่เข้า มือถือนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ เห็นไหมครับนี่ใกล้บ่ นี่ครับ ไฟแวบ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 นี่แหละพี่น้องนี่ละอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับย่างไปก็ได้ครับแต่ว่าผมบ่ย่างครับขี้คร้านเมื่อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขี่รถแล้วกันครับนี่แหละครับลูกชายคู่ใจ คันเดิมคันเก่าที่เพิ่งจะไปสารคามมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ นั่นแหละครับ กันเลยกำลังจะไปม่วนครับพี่น้องจวดจวด มีขนมครับจะไปฝาก เมื่อนี้ก็ไปให้กำลังใจทีมงานลำเพลินโชว์ครับไม่ว่าจะเป็นป๋อมแป๋มนะครับ ในลำเพลินโชว์นะครับว่าจะไปให้กำลังใจน้องแก้มนะครับน้องแก้มปนัดดานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สิพาไปม่วนไปยาวหนาห้านครับสิไปนั่งกินจิ้มจุ่มฟังลำพี่น้องเพราะว่ามีร้านจิ้มจุ่มอยู่ด้านหน้าเวทีหมอลำด้วยนะครับ นะ โอเคครับไปสิพาไปครับ ขออนุญาตติดกล้องครับ ไปครับเดินทาง บ่ไกลครับใกล้ๆครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ ออกเสียงแล้วครับ ไปม่วนครับจวด นะครับ
หมอนเอ้ยหมอนข้าแม่เจ้าปากใด พ่อสิบอกว่าความมองแทบน้ำตาไหล นองเบิ่งแต่หมอนได้นอน กุม เอาขอเสียงสีหัวมาเที่ยวไปแล้ว ยังสีละนอสมพอเมื่อปากเมื่อต่อนอนคนเดียวได้บ่ละบอกพี่บอกประกองฝัน
เสียงแน่นครับ
มีน้องพี่สุขตัวพี่มีทุกเมื่อจากกันบ่ว่าคำรักนั้นมันสิมีเล่ห์ใน คิดพอเลิกงานพากันยางซื้อหมอนฝากดีใจกันสองครั้งได้หมอนอ่างใบใหม่ นอนใกล้ นอนกอดนอนหอมความรักเราจะนอ พร้อมเอาใจใส่
และแล้วก็มาถึงช่วงที่ เปิดวงนะครับ รอชมความอลังการกันได้เลยครับ
มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นผู้ควง ประจำโชคดีเหลือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาคน ขอเป็นผู้ควงแม่คุณ เอาว่าไงว่าไง กินอะไรเอาเธอถึงได้เอาใส่ข้าว ตามคำเพื่อนคน กินอะไรหน้าหมดถึงได้เอาใส่ข้าว ตามเลิกที่ไหน ยามเมื่อเธอมองแล้วพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลังเลือนเหมือนดังคนละเมอ เธอเหลือบหายใจ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว บอกนิดเถิดนะ คนดี บอกพี่สักคำงามงามที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารัก สวยนักสวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหม มีแฟนหรือยัง คน บอกพี่สักคำใครเป็นคู่ควง กระใจ โชคดีเนื้อใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ เอาว่าไงว่าไง กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแต่งามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้าฝนถึงได้งามแต่งามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอไม่มองแล้วพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยระเลือนเหมือนดังคนละเมอ เธอลืมหายใจ กินข้าวกับพี่ไหมครับ สาวน้อย ตัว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  ช่างเถอะคนงามขอไปตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาควันตามองหน้าก็เมิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จน คนไร้เงิน เดินยังต้องมองบอกว่าโส ตัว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  จอดกับคนจนหน้ามนต์เขาบ่นว่าเป็น ตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจผัวไม่เป็นโต ตกเย็น นั่งเช็ดโชว์โตอย่างนี้จึงลืมพี่ทางน้ำ ตัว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  แม่ผู้ไข่ลงแล้วคงไม่ได้เป็นทอง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องหารา ชื่นอกชื่นใจ ผัวก็ไม่มา น่าอายจะขายหน้าแม่ผู้จะเป็นดารากลางแปลง ตัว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  สิ้นสุดกันทีน้องเมียผัวไม่ไปนา แม่ดอกทองก็หวานไม่ขายเกื้อหนุนคุณแรง แม่นายใจลง กะสวงจะส่องแสงถูกกิน จนสิ้นแรงแสงน้อยนอนตามซอยโศกโศกตัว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 
อะไรอยู่คิดอยู่ไม่รู้ไม่เอาเราเที่ยวหน้า ที่สองเลยที่ไปเพราะวันอยู่รองอแงผมอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่
เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 และข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอะไม่เป็นหลักกับจิตใจเวลาใครยกน้ำผมก็ใส่อะเวลามาเจอเมลอนแล้วผมอยากกดไม่ชื่อว่าใครอะฉันตั้งกระถูกแล้วนะจริงจ้าจะชี้ได้ไหมอะโอ้ยจังเลยให้เกิดต้องมาผมรับแบงค์พันไม่ได้รับแบงค์ร้อยได้รับเติมมาเรียกกับออยอยากจับเมลอนมาตอนตอนแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็มาฉันเล็กก็ปล่อยฉันเล็กก็ปล่อยติ๊กเน็ตแบบเป็นติ๊กเงินเมลอนหมดซอยผมรักไม่สิงอะ
เมลอนนี่เมลอนเมลอน
ว้า
เมลอนนี่เมลอนเมลอน เมลอนนี่เมลอนเมลอน เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยไม่ต้องอย่างนี้สิไหมฮะ
น้องหมิว น้องหมิวแมวเป้า
โอ้ โอ้ โอ้ยละน้อง ละฟ้าเอ้ย ฟ้าสีแล หอมดอกแค ยามคำคำเออ ละฟ้าอำพา ตะเวนตกคำคลอย น้องลอยเล่น แม่นวังเวิง แม่นวังเวิงโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ละนา ลูกสลับมิวรัชฏาพรค่ะ ฟังพบเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงทำร้อนร้อนเสียงแห้งผู้ใดวังวอน อ่อนคำหาเหมือนไอเรียกเอิญ ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเดินเปินและวันเบินแววมา ขอฝากสำเนียงที่ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยลงมาหาน้องอยู่เมือง ตีกลองน้ำผู้ดังมาบนบ้านทุ่งเดินเดินละวันวันละเดินทุ่งเดินเดินละวันวันละเดินที่บาทยาวๆได้ทำผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวและแข้งขันบ่แม่นแฟนไผคิวและแข้งขันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าอายมาหาอวยเอามาทางพี่ทางพี่พูดทางอาพี่พูดทางพี่พูดทางพี่ มี ผู้สอนมาเทียงเราไปก็ลืมเอาอยากได้ไว้ใจเจ้าบ่ห่วงนั่งพวกดอกตาขันผู้สร้างก็คำพวกดอกตาผู้สร้างก็คำไว้หงดอกผู้ของหงดามสิโอรับมาลงก่อนลงก่อนมาลงมาก่อนมาลงก่อนมาลงก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อน เมื่อก่อนเมื่อก่อนไปนา ลีลามันลำของเธออีสานลำเพลินอรชอนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชอนอ่อนแอน ยกผู้สาวยก เฮ้ยยา นี่คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องฟังเสียงพิณฟังเสียงแคน ตอนนี้หน้าเวทียังว่างนะคะยับมาพี่แล้วยับมาพี่เด้อ โอ้ยแน่ชายเดี๋ยวเบิ่งฟ้าแม่ข้าคอยต่ำเดี๋ยวเบิ่งฟ้าแม่ข้าคอยต่ำคิดแต่น้ำทางอายบ่เคยได้บ่มีนังคนมาเคียงไอ้เคียงวานาฟังคำจาละมาวันอร่อยยกมาตอยมาอ่อยละมามาลำ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มาลุ้นกันครับว่าบอสโจสิมาบอถ้าบอสโจมาแต่ลูกสาวบ่มาก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับเขาก็เข้าไปเบิ่งไปม่วนต่อครับตีหนึ่งตีหนึ่งยาวๆไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ